นอย่างสุดมันครับ ให้พูดสรรพคุณเนี่ยคงวันนี้คงไม่จบครับมาแล้วเก่งและบอลบ้านมะขามครับทีมหนองบัวอะคาเดมี่ขอนแก่น อย่างที่บอกครับนำทีมโดย เก่งบ้านมะขามบุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับ คนต่อมาครับ ศิริศักดิ์อนุรุณบอลบ้านมะขาม และอีกหนึ่งคนครับ นักตะกร้อรุ่นใหญ่ครับชนะศรีคุณน้ำเที่ยงหรือพี่บานปากน้ำ
นี่คือรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างสโมสรราชนาวีมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับเมื่อเช้าชนะนะครับ สโมสรเพื่อตะกร้อชาวปากใต้มาด้วยสกอร์ 21-12 นะครับ ส่วนหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นนะครับ ก็เป็นรองแชมป์จากปีที่แล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ชนะสโมสรตะกร้อราชบุรีมาแบบสนุกสุดๆครับ 22-20 นะครับ แล้วก็ในรอบบ่ายนี้มีตัวสำรองเพิ่มอีก 1 คนนะครับ
ราชนาวีปทุม
คุณชนะ 4 คุณน้ำเที่ยงครับนี่คือผู้ตัดสินนะครับในเกมที่
กับทีมหนองบัวคาเดมี่
2 ครับอาจารย์รุ่งโรจน์ไกรวงศ์ครับ
เซตที่ 1ทีม ราชนาวีส่งนักกีฬาสนามครับ
ส่วนผู้ช่วยผู้ตัดสินในเกมนี้นะครับ อาจารย์รพินแตงโตครับ
เอาเลยครับ มาดูคู่นี้ครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
สองทีมพร้อม 0-0
สโมสรราชนาวีม.ปทุมครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ของน้องแคนครับเข้าช่องกลางมาครับแล้วหลุดออกด้านหลังไปครับ
หนองบัวได้แต้ม
ก็ต้องบอกว่าเก่งบอลเองเนี่ยก็เป็นแชมป์นะครับผมปีล่าสุดถ้วยพระราชทานนะครับผมสมเด็จพระเทพนะครับประเภท double นะครับ
1-0
ก็ถือว่าฟอร์มในการเล่น double เนี่ยถือว่าน่าจะร้อนแรงที่สุดแล้วแหละครับชั่วโมงนี้
1-0ครับหนองบัวคาเดมี่ครับขึ้นนำครับแล้วก็ได้เสิร์ฟจังหวะนี้ขึ้นมาครับ เตะอัดบล็อกเลยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
ในขณะเดียวกันครับสโมสรราชนาวีม.ปทุมครับคนนี้ครับเทคตัวเตะซ้ายลูกเมื่อสักครู่นี้ครับผม อาสาฐานพานณัฐพลสังวานครับ หรือน้องบีทครับ
1 เท่า
นี่ก็แชมป์รุ่นอายุไม่เกิน20 ปีถ้วยพระราชทานเช่นเดียวกันครับปีล่าสุดครับ เพิ่งได้แชมป์มาหมาดๆเหมือนกันครับผมโอ้ดูจังหวะการเทคเตะลูกนี้ของเจ้าเก่งครับ
หนองบัวได้แต้ม
หนองบัวคาเดมี่ครับจากจังหวัดขอนแก่นเลยครับทีมงานของคุณสยามนะครับสยามแพ็กนะครับ คอนสตรักชั่นนะครับจากอำเภอบ้านฝางนะครับ
ก็ต้องบอกว่า
2-1
ส่งตรงมาจากขอนแก่นเลยครับคู่นี้ครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับบุญคุ้มเข้าช่องกลางมาแคนเปิดแล้วยกขึ้นมาให้บีทจะไปเทคตัวเตะลูกนี้ครับ
โอ้โหสวยมากครับลูกนี้
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
สุดยอดเลยนะลูกนี้เลย ต้องบอกว่าเป๊ะ เลยครับเข้าจุดพอดีครับทางด้านณัฐพงษ์สังวานเลยครับ
คือณัฐพลสังวานเองเนี่ยเป็นนักตะกร้อดาวรุ่งอีกหนึ่งคนนะของราชนาวีนะครับที่ฟอร์มดีมากช่วงนี้แต่ว่าผมไม่เคยเห็นน้องเล่น
2 เท่า
double เหมือนกันนะครับเปิดครับ ศิริศักดิ์ยกเข้ามาให้กับบุญคุ้มครับลูกนี้ครับ
หนองบัวได้แต้ม
ผมมองดูเกมนี้น่าจะเป็นการวัดกันระหว่างเจ้าเก่งกับเจ้าบีทนะ
ใช่ครับคือเตะซ้ายทั้งคู่ครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าความตัวเตะอาชีพเนี่ย น่าจะอยู่ที่น้องบีทนะแต่ว่าประสบการณ์น้องเก่งเองเนี่ย เหนือกว่านะครับ
โอ้โห เหลือเฟือเลยครับเพราะว่าไปด
ใช่ครับผม
ู
3-2
เกียรติยศนี้เพียบเลยนะครับ3-2ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับจะเสริมให้กับทีมครับวันนี้เจ้าตัวไป ในมาดไปครับโพกหัวด้วยครับ เตะอัดบล็อกเลยครับ รับไปอยู่ครับ
ราชนาวีได้แต้ม
จังหวะการเตะซ้ายลูกเมื่อสักครู่นี้ครับเจ้าบีท ดูครับกระโดดขึ้นเทคก็ถือว่าสมดีกรีแชมป์แหละครับรุ่นอายุไม่เกิน20 ปีฟอร์มดีมากนะครับตอนนี้ครับ
3 เท่า
สกอร์3เท่าครับต้องดูครับว่าจะละเอียดมากน้อยแค่ไหนครับในประเภทดับเบิลศิริศักดิ์เปิดครับแล้วยกเข้ามาที่กลางขอดให้กับบุญคุ้มครับ
หนองบัวได้แต้ม
แล้วก็เรียบร้อยดีครับเป็นแต้มของหนองบัวแคเดมี่ครับ
รู้สึกว่าน้องเก่งนี่จะฟิตจัดเลยนะครับคือจังหวะขึ้นฟาดนี้เร็วมากเลยนะครับเจ้าตัวมีโอกาสได้เข้าไปเก็บตัวทีมชาติไทยในกีฬาเทคบอลด้วยนะครับ
พร้อมครับ 4-3
4-3 นะครับ บุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับเสิร์ฟไปยังเปิดนะครับณัฐพลให้กับทางด้านสุภสินครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหดูลูกนี้เลยครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้โห สุภสินยกเมื่อสักครู่นี้พี่
ครับ
คือผมถามน้องนะตอนช่วงขั้นรายการนะว่าน้องเคยเล่น
ครับ
double ไหมนะครับน้องบอกว่าผมก็ไม่เคยเล่นแปรเท่าไหร่ครับพี่เพราะผมเล่น3-3เดียวหมายถึงว่าทางฝั่งน้องสุภสินนะครับ
อ๋อ ครับ
น้องแคน
ราชนาวีใช่น้องแคนครับ
ครับ
คือน้องแคนเนี่ยเป็นนักเรียนไทยนะครับจากสวนกุหลาบรังสิตนะครับ
4 เท่า
ครับ
ต้องบอกว่าจังหวะการยกเจ้าตัวถือว่าทำได้ดีเลยครับ มาหน้าขวาครับเปิดครับยกขึ้นมาแล้วเทคตัวเตะลูกนี้ครับพัดบล็อกหลุดออกด้านข้างไปครับ
หนองบัวได้แต้ม
ยังดีนะครับที่บอลน้อยนี่พยายามที่จะเช็คลูกบล็อกของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
ใช่ครับคือวิ่งรออยู่แล้วเลยครับ
ครับ
โอ้ก็ถือว่า อาจจะไม่ห่างมากแต่ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วเก่งเล็กเก่งใหญ่ครับ
ครับผม ก็ต้องวัดกันในการยืนระยะครับ5-4ครับหนองบัวคาเดมี่ครับในเสิร์ฟนี้ติดเน็ตครับศิริศักดิ์อนุรุณครับ
5-4 ราชนาวีได้แต้ม
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยราชนาวีม.ปทุมเองเนี่ย ชนะมาก็ถือว่าขาดพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ครับ 21-12ครับ
แต่
5 เท่า
หนองบัวแคเดมี่นี่โอ้โห
หนัก
เชื่อเฉือนกันเมื่อเช้าครับ เปิดครับ ยกเข้ามาลูกนี้ครับ ยังเอาตัวรอดได้ครับลูกนี้
หนองบัวได้แต้ม
เจ้าบอลยังไม่พอใจกับเกมยกตัวเองเท่าไหร่ครับลูกเมื่อสักครู่นี้เหมือนจะไกลไปนิดครับ
ยังไงเสียแต้มก็ยังนำอยู่ที่6-5ครับทางด้านทีมหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นนะครับ
ต้องบอกว่าดูฟอร์มคู่นี้ไว้เลยครับผมว่าถ้าเข้าไปเจอกับเนียมหอมเนี่ย
6-5
เนียมหอมจะรักษาแชมป์ได้ไหมครับ
ครับผม6-5ครับเสิร์ฟไปลูกนี้ เก็บไว้ได้ครับสายขวาจงขึ้นมาหน้าตาข่ายโอ้ลูกนี้ว่าไงครับโอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
ครับ
ได้
โอ้
ตีได้ครับ
คะแนนครับ
เตะลูกนี้ครับยังเอาตัวรอดได้ครับ
โอ้ผมเข้าใจว่าไปโดนตาข่ายนะ
เจ้าบีทไม่โดนเตะน่าจะเตะยัดเน็ตครับพี่ลูกนี้
โอ้โห บอลน้อย
เราดูมาในช่วงต้นเกมตอนนี้เนี่ยจังหวะการเสิร์ฟแปรเนี่ยต้องบอกว่าความหลากหลายน่าจะอยู่ที่ทางฝั่งหนองบัวแคเดมี่นะครับ
ครับ
นักกีฬาอยู่ในสนามด้วยครับ
แต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งของราชนาวีม.ปทุมเองเนี่ยเกมรับก็ดีเช่นเดียวกันครับ
พร้อม 6 เท่า
คะแนนเสมอกันที่6-6ครับสุภสิทธิ์บุญเรืองครับน้องแคนครับเสิร์ฟมายังเปิดหัวได้ครับบุญคุ้มที่วงเล่นเองแล้วครับบอลน้อยครับโอ้
นี่ไงครับติดเลยครับ
ย
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้และนี่คือลูกที่ แสนไกลดาวเรืองเมื่อเช้าเนี่ยรออยู่นะครับคือจังหวะการลากเตะนะครับของบอลน้อยนะครับ โอ้แล้วลูกนี้เจ้าบีทรอพอดีเลยครับโอ้โหโดนรองเท้าเต็มๆเลยครับ
พร้อม 7-6
สกอร์7-6ครับขึ้นนำ1แต้มครับเอาเลยครับวางหลังไปครับบุญคุ้มเปิดศิริศักดิ์ยกเข้ามาช่องกลางลูกนี้ครับแล้วก็ยังเอาตัวรอดได้ครับ
หนองบัวได้แต้ม
คือจังหวะก่อนหน้านั้นนะครับที่บอลน้อยเตะไปโดนบล็อกนี้คือเจ้าตัวนี้มั่นใจตัวเองมากเลยครับลากไปเล่นแต่ว่าจังหวะนี้ต้องปล่อยให้กับเก่งบ้านมะขามครับทำโดยเฉพาะเลยครับเพื่อ
ใช่ครับ คือ
พร้อม
ที่จะเอาคะแนน
ลากหนีไปหัวเสาแล้วแหละครับแต่ก็ต้องชมจังหวะ
7 เท่า
คนบล็อกที่ตามไปบล็อกได้นะครับ
ครับ
เอาเลยครับวางหลังมาครับนมนเปิดเอาแล้วไกลยกกลับเข้ามาลูกนี้โอ
โอ้โหเสียคืน
้ เนี่ยครับ
หนองบัวได้แต้ม
ครับ
อันนี้ชัดเจนครับติดเน็ตชัวร์ครับลูกนี้ครับจังหวะขึ้นฟาดของเจ้าบีนะครับณัฐพลสังวาน
ราชนาวีได้แต้ม
บล็อกของบุญคุ้มว่าสูงแล้วนะครับ
คือจังหวะขึ้นบล็อกนี้มัน <laughs> รอดนะครับน่าจะรอดบล็อกด้วยครับ
ท่วมดิพี่
รอด ท่วมเลยนะ
<laughs> ดูดิครับขึ้นเตะครับ
โอ้โห สูงมากเลยครับทางด้านณัฐพลสังวาน
นี่เลยครับผม อีกหนึ่งตัวทำฟอร์มสดครับ
12-11
12-11ครับสโมสรราชนาวียอดลูกนี้บอลน้อยบอกว่าอยากทันครับและลูกนี้ไม่เหลือครับ
หนองบัวได้แต้ม
มาเหมือนกันเลยครับแต้มของทีมหนองบัวคาเดมี่นะครับ จากจังหวัดขอนแก่นครับ
12 เท่าครับตอนนี้ครับ
12 เท่า
มาดูจังหวะการเสิร์ฟครับ บุญคุ้มเสิร์ฟมาลูกนี้มาที่หน้าขวาครับเปิดแขนยกเข้ามาแล้วเจ้าบีท ขึ้นเตะลูกนี้ครับ
ราชนาวีได้แต้ม
ไป
ครับระหว่างนี้ครับฝากประกาศนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้2ช่องทางที่รับชมได้สะดวกคือทาง YouTube Channel ของไทย PBS นะครับแล้วก็หน้าจอโทรทัศน์นะครับ
13-12
มาดูกันต่อครับเกมนี้ครับ
เอาละครับจังหวะชงขึ้นมาของบอลน้อยได้กับเก่งเมือง แต่อ่านบล็อกเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
เจ้าบีดวันนี้หน้าตาจริงจังเหลือเกินครับณัฐพลสังวานเลยครับ ต้องบอกว่าวัดแต้มกันแล้วครับ
13 เท่า
13-13ครับ ศิริศักดิ์อนุรุณครับเสิร์ฟมายังเก็บไม่ได้ครับโฉงขึ้นมาหน้าตาข่ายและลูกนี้เตะอัดบล็อก ออกไปครับ
ราชนาวีได้แต้ม
เมื่อเช้าเห็นเล่นเนี่ยผมยังไม่คิดว่าน้องจะเล่นกันได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหพอมาเจอในรอบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าทั้งเกมรับเกมชงเกมทำเนี่ยถือว่าละเอียดเลยนะครับมาถึงกลางเกมตอนนี้นะครับ
ละเอียดกว่าเมื่อเช้าเยอะนะ
ต้องดูเลยครับว่าจะละเอียดถึงท้ายเกมทั้งสองทีมหรือเปล่าครับแล้วเสิร์ฟไปครับลูกนี้ครับศิริศักดิ์เปิดครับแล้วเปลี่ยนจังหวะไปลากเล่นเตะขอแก้ตัวหน่อยครับศิริศักดิ์อนุรุณ
14-13 หนองบัวได้แต้ม
คือ จังหวะนี้คือทางด้านเจ้าบีนะครับไล่บล็อกไม่ทันเลยครับ
คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแคนเนี่ยเปลี่ยนจะไปบล็อกขวาครับพอบอลน้อยเห็นปุ๊บลากเตะหัวเสาเลยครับ14 เท่าครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้
14 เท่า
กลับมาเสมอกันแล้วครับ เสิร์ฟมาเอาเปิดหลังเท้าได้ย้อนหลังไปครับยังเก็บไม่ได้ไหมลูกนี้เตะอัดบล็อกออกไปครับ
โอ้ยยังแก้ไขได้ดีครับ
ราชนาวีได้แต้ม
เกือบแล้วครับ
โอ้จังหวะการเปิดหลังเท้าออกมาเมื่อสักครู่นี้ครับยกยากพอสมควรเลยครับแต่ก็ต้องชมว่าเจ้าตัวเนี่ย
ทีมราชนาวีขอเต็มผู้เล่น
ยังเตะแก้ไขได้ดีเช่นเดียวกันครับเจ้าบิ๊ก
ครับแล้วก็ราชนาวีเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับผม
พร้อม 15-14
ส่งธีรเทพยานสิริลงมาครับ
ครับเจ้าเติ้ลครับ เมื่อเช้านี้เปิดตัวไม่ดีครับแล้วก็โอ้โหเหยียบใส่เลยครับ บุญคุ้มที่ประวงเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
โอ้เปลี่ยนลงมาบล็อกเกือบลงมาเป็น super sub เหมือนกันครับ คือเปลี่ยนตัวเนี่ยเพื่อออกไปแก้เกมนะครับ
คะแนนกลับมาเท่ากันเลย
บ้านนาวีขอตัวเป็นผู้เล่น
เอาเลยครับกลับเข้ามาแล้วครับผมณัฐพลสังวานครับ
ครับน่าจะไปฟังแท็กติกนะครับ
ใช่ครับ
จากโค้ช
การแก้เกมกลับเข้ามาแล้วครับ
พร้อม15 เท่า
15-15ครับศิริศักดิ์อนุรุณครับจะมีจังหวะการเสิร์ฟเพื่อลุ้นแต้มได้หรือไม่ครับแต่ว่าโดนเก็บไม่ได้แล้วครับและลูกคำนี้ติดบล็อกเอาทันไหมอยากได้หรือเปล่าโอ้โหล้นมาแล้วเก่งมากครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โหลูกนี้ต้องยอม
หนองบัวได้แต้ม
นี่ถ้ามีคะแนนให้ครับให้เต็ม10เลยนะครับโอ้สุดจริงๆครับ
ทีม ราชนาวีขอเวลานอก
ราชนาวีต้องขอเวลานอกเลยครับ
โอ้โหดูครับ น้องเก่งบอกว่าบอลไปตามให้ไกลขนาดนั้นก็ไม่ทำให้เสียใจเลยครับ 100% เลยครับลูกนี้ครับ
ครับ
จังหวะขึ้นเตะทัดบล็อกนี่หลุดออกไปท้ายคอร์ตโอ้โหดูครับไปไล่กลับมาครับ
ต้องชมจังหวะของศิริศักดิ์อนุรุณด้วยนะครับ
ใช่ครับต้องชมจังหวะการ แก้ไขกลับมาครับ
ครับผม
โอ้สุดจริงๆครับวันนี้ครับราชนาวีต้องแก้เกมโดยด่วนนะครับยังมีโอกาสอยู่นะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ทาง Facebook ของเรานะครับกลับมาชมกันได้แล้วนะครับ3ช่องทางครับหน้าจอโทรทัศน์นะครับ Digital HD ช่องหมายเลข3ครับ Facebook Thai PBS แล้วก็ YouTube ของ Thai PBS ครับเรียกเพื่อนกันเข้ามาครับกดไลค์กดแชร์ครับคู่นี้ผมว่าน่าจะได้ดูกันยาวๆครับ
ครับผม
เอาเลยครับต้องเบรกแก้เกมเลยครับโค้ช2โค้ชของราชนาวีครับ
ตอนนี้แฟนๆก็ส่งเข้ามา add ไลน์ไทยพีบีเอสนะครับหน้าจอครับ
หมดเวลานอกให้ออกสนาม
คะแนนยังเป็นหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นครับนำอยู่ครับทีมงานจากอำเภอบ้านฝางครับโดยทางด้านคุณสยามนะครับ
พร้อม
จากบริษัทสยามแพ็คคอนสตรักชั่นนะครับ
16-15
16-15 แต้มครับสิริศักดิ์อนุรุณครับบอลน้อยเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหัวจังหวะแรกครับเจ้าบีดให้กับแคนขึ้นมาลูกนี้เตะตีบล็อกออกไปครับโอ้โห
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้ต้องชมเลยครับจังหวะการยกของแคลูกนี้ครับ
เป็น
ทำให้เจ้าบีดเนี่ยเทคตัวขึ้นเตะ ดูครับ ยังท่วมบล็อกอยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นเตะซ้ายที่เตะสูงอีกหนึ่งคนนะครับ สำหรับน้องบีดนะครับจากมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์นะครับ
16 เท่า
16 เท่าครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับวางหลังไปครับเก่งเปิดวันน้อยยกเข้ามาลูก นี้ครับโอ้แล้วเตะบิดออกหน้าขวาครับ
หนองบัวได้แต้ม
นี่นะครับวัดขึ้นจังหวะการทำของทางด้านเก่งบ้านมะขามเป็นค่อนข้างที่ชัวร์มากเลยครับในเกมนี้ครับ เตะแทบจะดีบล็อกทุกลูกเลยนะครับแล้วก็ได้ทุกคะแนนเลยครับ
โดยเฉพาะลูกที่ดูว่านิ่งมากน่าจะเป็นลูกที่ยกมาจากด้านหลังนะครับคือยืนรอจังหวะแบบ
17-16
เป๊ะพอดีเลยครับ
17-16 ครับบุญคุ้มที่วงครับเสิร์ฟลูกนี้จี้มาใส่ทางด้านเจ้าบีดเลยครับแขนชงขึ้นมาหน้าตาข่ายและลูกนี้เตะอัดบล็อกเช่นเดียวกันครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้จังหวะการชงของน้องแคนเนี่ยเปิดหน้าเท้าเหมือนจะยกเข้ากลางนะครับ ดูเจ้าตัวชงนะแต่บิดออกมาหน้าซ้ายนะครับ โอ้โหแล้วก็ น่าจะคล่อมบล็อกเกือบทุกลูกเลยมั้งครับเนี่ย
17 เท่า
17 เท่าครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแคน เสิร์ฟยังวางหลังเจ้าเก่งอยู่ครับเปิดให้บอลได้ยกเข้ามาลูกนี้ครับแล้วขึ้นเทคตัวเตะครับ
หนองบัวได้แต้ม
แต้มค่อนข้างที่จะเบียดกันจริงๆครับบีบหัวใจกองเชียร์ที่อยู่ทางบ้านครับกองเชียร์ทั้งสองทีม
ใช่ครับ ตอนนี้ลุ้นกันมาถึงท้ายเกมแล้วเลยครับมาดูครับว่าความละเอียดจะอยู่ที่ใครครับและใครจะมีจังหวะเปลี่ยนเกมได้มากกว่ากันครับ
18-17
18-17 ครับสิริศักดิ์อรุณครับ เสิร์ฟมายังเปิดหัวนะครับณัฐพลให้กับทางด้านสุภศิลป์ณัฐพลเรียบร้อยครับลูกนี้ไม่พลาดครับ
ราชนาวีได้แต้ม
โอ้โหขอแค่ลูกลอยเหมือนกันนะครับ ณัฐพลสังวานนะครับ ก็เป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนนะในรุ่นอายุไม่เกิน20
คือจังหวะ
ปีนะที่ฟอร์มดีมากนะครับ
ครับ เจ้าตัวนี้บอกว่ามาจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมเนี่ย
18 เท่า
ใครพี่
ณัฐพลสังวาน
มัธยมวัดมกุฏกษัตริย์ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออีกคนหนึ่ง เอาละครับจังหวะนี้บอลน้อยจะแก้ไขยังไงโอ้โห
บัวได้แต้ม
ลูกนี้โดนบล็อกออกไป
หลอกหลอกหลอกครับ
ที่เดียวกับเจ้าเตยซัมติงเลยวัดมัธยมวัดมกุฏกษัตริย์
ใช่ครับรุ่นน้องครับ
ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังทำกีฬาตะกร้ออยู่หรือเปล่า
ยังทำอยู่ครับ
ก็อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนี่นะครับ
ใช่ครับ
19-18
19-18 ครับบุญคุ้มที่วงครับ จะขึ้นแทนได้หรือไม่ครับหนองบัวคาเดมี่ครับยังจับ 1-2 ครับสุภสิทธิ์บุญเหลืองขึ้นมาณัฐพลสังวานโอ้โดนบล็อกตามเล่นได้ครับดูบอลน้อยครับลูกนี้โอ้โดนเกี่ยวครับเจ้าแคนครับยังได้อยู่ครับณัฐพลสังวาน
โอ้โห สุดยอดจริงๆ
โอ
หนองบัวได้แต้ม้
ครับ โอ้ตั้งแต่แก้มาแล้วบอลยังฟาดกลับมาได้ครับ
ใช่ครับ
นี่
บอลยัง คือเตะทัดไปแล้วอ่ะยังแก้ไขฟาดกลับมาใช่ไหมครับแต่ก็ต้องชมน้องแคนนะที่ เกี่ยวลูกนี้นะครับ เล่นลูกนี้ยังตามยกกลับไปได้ครับโอ้แต่จังหวะการเตะของบีทเนี่ยมันไกลคือมันมาจากไกลอะครับ
หยุดครับนักกีฬาในสนาม
ใช่ครับแล้วเหมือนว่าราชนาวีขอ
นักกีฬาในสนามนะครับ
challenge นะครับตอนนี้ครับ
อ๋อชายเลี้ยงลูกจะอ้อมหรือไม่อ้อมนะถ้ามองดูจังหวะครับ
โอ้สุดยอดครับ โอ้แล้วเป็นช่วงท้ายเกมด้วยนะ
ใช่ครับ
หรือเปล่า
คือแต้มนี้สำคัญต่อทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหดูครับ จังหวะการรับครับ
ต้องดูนะครับ
อ๋อจะขอดูว่าอ้อมไม่อ้อมเหรอครับ
ใช่ครับน่าจะเป็นจังหวะนี้นะครับที่ว่าขอ challenge ครับ
เดี๋ยวรอคณะกรรมการกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับนิพัฒน์ว่องประเสริฐนะครับนี่ก็เป็นอดีตนักกีฬาเซปักตะกร้อทีมชาติไทยนะครับ
ใช่ครับผมนึกชื่ออยู่ตั้งแต่ตอนแกขอผู้เล่นสำรองเลยครับ
ในตำแหน่งตัวเสิร์ฟนะ
Challenge ไม่เป็นผลนะครับ
หนองบัวได้แต้ม
เป็น match point แล้วครับของทางด้านหนองบัวแคเดมี่ขอนแก่นครับ
คืออย่างว่าอะไรครับจังหวะนี้สงสัยเนี่ยแล้วเป็นผลประโยชน์ของตัวเองด้วยเนี่ยต้องขออยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องครับ ครับเพราะว่าต้องใช้สิทธิ์แล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวเสิร์ฟอดีตทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนนะ
พร้อม อีกแต้มเดียวเกม
ครับ
ครับผม
เหรียญทองซีเกมที่
พี่ไฝนะครับ
20-18
จังหวัดนครราชสีมาครับ
นิพัฒน์ว่องประเสริฐนะครับ
เอาละครับสุประสิทธิ์บุญเหลือให้กับณัฐพลสังวาลต้องมานะครับแต้มนี้ครับ ไล่ขึ้นมาครับสโมสรราชนาวีม.ปทุมธานี
ราชนาวีได้แต้ม
เอาเลยครับถือว่าเป็นแต้มวัดใจแล้วแหละครับลูกนี้ครับ ก็ถือว่ามีโอกาสครับหนองบัวคาเดมี่จะปิดแมตช์นี้
19-20
แต่ก็ต้องดูครับว่าจะมีจังหวะบล็อกของเจ้าบีทไหมครับ ยกขึ้นมาลูก หนีครับแล้วโดนบล็อกครับจะแก้ตัวแล้วยังไงครับน้องบีท ลูกนี้
โอ้มาจนได้ครับ
แล้วทำได้ด้วยครับโอ
โอ้เดี๋ยว
ราชนาวีได้แต้ม
ผมขอใช้คำนี้เลยครับไม่อยากจะเชื่อครับโอ้โหเป็นไปได้ครับ
โห
Mission Impossible หรือเปล่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
คือ ผมบอกแล้วนะว่ามีโอกาสจะปิดแมตช์นะครับแต่ในขณะเดียวกันสิ่งเดียวที่จะเป็นไปได้เนี่ย คือต้องบล็อกเท่านั้นนะครับแล้วเจ้าตัวก็ทำได้ด้วยครับณัฐพลสังวาน
ใช่ครับ แล้วน้องแคนก็ตามเก็บมาดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าน้องแคนเนี่ยผมไม่เคยเห็นน้องเล่นนะครับ
โอ้โหแล้วเนี่ยครับแล้วพอลงมาลูกนี้นะครับน้องบีทเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บนะครับ
โอ้โห คือเตะไกลครับเจ้าตัววัดแล้วแหละครับจังหวะเทคเตะลูกเมื่อสักครู่นี้ครับเหมือนจะเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายซะด้วยครับ
พยาบาล
แล้วเหมือนทั้งเกมพอจังหวะไกลๆอย่างนี้ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ
ใช่ครับ
คือน้องบีทเนี่ยเคยมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับจนได้หยุดเล่นไปเป็น
นี่ครับ
2-3 เดือนเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าลูกนี้เทคแล้ว
เนี่ยครับเป็นจังหวะลงเนี่ยแหละครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ผมนั่งแล้วยังเจ็บแทนเลยตอนนี้
ดูครับ ลงมาเจ้าตัวย่อเลยครับ โอ้โหคือลงแรงครับ
เอาละครับเรามาดูคอมเมนต์จากแฟนๆที่ส่งเข้ามาครับทางหน้าจอไทย PBS ครับ add ไลน์ไทย PBS ครับคุณตาทิพย์บอกว่า ทุกคนป้องกันโควิดดีมากค่ะขอบคุณมากนะครับ แล้วก็คอมเมนต์จากทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับไทย PBS บอกว่าคุณสุขบอกว่ากีฬาดีๆบันๆอนาคตของชาติครับตักตะกร้อรุ่นใหม่ครับผม
โอ้โหแล้วดูเลยครับคู่นี้ครับจะเข้าไปเจอกับเนียมหอมแชมป์เก่าครับ
คือถ้าเกิดทางหนองบัวแคเดมี่เข้าไปเนี่ยจะเป็น rematch ของปีที่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดราชนาวีเข้าไปเนี่ยผมก็ได้ไปวัดกันเลยนะ เนี่ยครับดูลูกนี้แคนตามเก็บมา
โอ้จังหวะหมุนข้อเท้าไปแล้วพลิกตัวลง
สุดๆครับตามมาดิ้วได้
คือเจ็บน่าจะเจ็บจากแผลเก่าซะมากกว่านะผมว่านะครับ
ครับ
จังหวะการเตะลูกนี้ครับ เอาเลยครับถือว่า กลับมาถึงจุดที่ผู้ชมน่าจะอยากให้เป็นแบบนี้แล้วแล้วก็สลับ
คือการดิวนั่นเองอะ
ทางการดิวครับใช่ครับ
มาน่าจะไหวนะครับคุณผู้ชมครับ Facebook นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้โห เพราะว่า ตะกร้อดิวไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยนะครับสนุกจนลูกสุดท้ายจริงๆนะครับ
เอาละครับณัฐพลสังวานครับกลับมาใส่รองเท้าได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ครับ
นี่ครับเจ้าบีดนะครับ
ต้องดูเลยครับว่าจะ แข่งกันจนถึง25แต้มเลยหรือเปล่าครับ
โอ้ต้องบอกว่าคู่นี้ลุ้นระทึกกลายเป็นคู่ที่เบียดกันมากกว่าคู่แรกเลยนะครับ
ตอนนี้สกอร์20เท่าห่าง2ไม่เกิน25คะแนนนะครับผม
ครับ แข่งกันต่อครับ
ผู้เล่น6
กันครับตอนนี้ใครจะได้แต้มขึ้นนำครับในการดิวครับ เอาละครับ ทางด้านทีมสโมสรราชนาวี
โอ้
ตอนนี้
ไหวอยู่ครับ คือเป็น
จะได้ส่งลูกนี้ครับ
ครับ
พร้อม
สุภสินบุญเรืองครับ
ดิวคู่ไม่เกิน25คะแนน
หรือว่าเจ้าแคนนะครับ
20เท่า
20-20 คะแนนนะครับ เสิร์ฟลูกนี้หยอดไป
โอ้โห
บอลน้อยยังไวครับเก็บได้ให้กับเก่งบ้านมะขามครับไม่พลาดครับขึ้นแท่น
หนองบัวได้แต้ม
โอ้เปลี่ยนจังหวะหยอดลูกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำให้บอลน้อยชะงักเหมือนกันเลยครับ
ครับ
แต่ก็ยังว่าอะไรครับโอ้โหบอลน้อยยืนคนเดียวยังเสิร์ฟแทบจะไม่ลงเลยครับ จังหวะรับลูกหยอดเมื่อสักครู่นี้แล้วยกขึ้นมาให้เตะที่หน้าเน็ตครับ
อยู่ครับ ผู้เล่นส่ง
100% ครับคุณคุ้ม มาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ของศิริศักดิ์อนุรุณครับ
พร้อม
นี่เลยครับ
21-20
บอลน้อยขอนแก่นครับดูเกมเสิร์ฟลูกนี้มาหน้าขวาเปิดครับแขนยกเข้ามาให้บีแล้วโดดขึ้นเทปตัวโอ้เปลี่ยนจังหวะครับลูกนี้
ราชนาวีได้แต้ม
คือ ลูกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับถ้าเตะแสกไปเต็มข้อเท้าเนี่ย เปอร์เซ็นต์เข้าบล็อกสูงมากนะพี่
ครับเนี่ยครับณัฐพลสังวานครับพอเตะเสร็จครับชี้มาที่หัวครับบอกว่านี่คือจากความคิดเลยนะครับ
โอ้โห
เจ้าบีดครับ
ถือว่าแก้ไขไหวพริบได้ดีเลยครับจังหวะแต่หยอดลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
21 เท่า
21-21 คะแนนครับเสิร์ฟแปะข้ามไปครับเปิดเข่าจังหวะแรกครับน้องเก่งให้กับทางด้านบอลน้อยครับเก่งเตะอัดออกไปเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
ขึ้นนำอีกรอบครับในการดิวครับ
เก่งต้องละเอียดในเกมเตะขึ้นแล้วเลยครับดูจังหวะการเปิดของเจ้าตัวเนี่ยมองหาที่ลงแล้วครับ แล้วก็ขึ้นเทคตัวเตะข้ามบล็อกลูกนี้ครับ เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟครับปิดแมตช์ได้ไหมครับ22-21ครับ
22-21
ต้องการแต้มเดียวครับหนองบัวแคเดมี่แล้วเสิร์ฟมาครับหน้าขวาเปิดแขนยกกลับเข้ามาให้บีทที่จุดนัดโฮโบแล้วบล็อกซ้ายครับ
ราชนาวีได้แต้ม
ทัดบล็อกหลุดออกด้านข้างไปครับเกือบเหมือนกันนะครับ
สกอร์บอร์ดครับ 22 เท่าครับ
ถือว่าได้ลุ้นมากเลยนะครับตอนนี้แต้มกลับมาเท่ากันที่22-22 คะแนนแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมทางบ้านบอกว่าดู2ช่องทางเลยนะครับพี่
ครับ
เฟซก็ดูครับที่ทางโทรทัศน์ก็ดูครับ
คือไม่อยากให้พลาดสายตา
22 เท่า
ต้องมีอีกช่องหนึ่งคือ YouTube ด้วยนะครับ
ใช่
เปิดหน้าจอคอมไว้เลย <laughs> มือถือเป็นเฟซ
เอาเลยครับวางโยนไปสูงครับ ยกขึ้นมาให้เก่งได้เทค
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้
ฝังเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
คือ
วัดเลยครับ
ราชนาวีมีชะงักนะเพราะไม่รู้ว่าบอลน้อยจะเล่นเองด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ครับผม
คือยกขึ้นมาแล้วจะโอ้โหดูเก่งขึ้นเทคเตะครับโหกดคอมบล็อกลงเลยครับ
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าเป็นลูกที่ทำสวยงามทีเดียวนะครับบุญคุ้มทิพย์วงศ์ครับ
สวยครับสวยลูกนี้สวยเลย
แมตช์พอยต์อีกหนึ่งครั้งครับ
23-22
23-22 ครับ
ศิริศักดิ์
ศิริศักดิ์ หยอดมายังเปิดนะครับ
เปิดเจ้าแคน ยกขึ้นมาลูก หนีแล้วแก้ไขเอาเลยครับปิด แล้วเตะยังเกี่ยวได้อยู่ครับเอาเลยครับมีโอกาสจะปิดแมตช์และผ่านเข้าชิงครับทำได้ไหมครับ
จนได้ครับผม
หนองบัวได้แต้ม
เรียบร้อยครับเป็นหนองบัวคาเดมี่นะครับ
24-22 เกม
จากขอนแก่นชนะสโมสรราชนาวีมหาวิทยาลัยปทุมธานี
โอ้โหนี่เลยครับ
ผลการแข่งขันทีมหนองบัวชนะด้วยคะแนน 24-22
ไป 24-22 ครับ
โอ้ต้องบอกว่าเล่นดีทั้งคู่จริงๆนะอยู่ที่จังหวะและโอกาสจริงๆนะครับ
นักกีฬาเชิญครับ
ครับ
และเมื่อทางฝั่งของหนองบัวแคเดมี่ครับเป็นฝ่ายที่ได้รับโอกาสนี้ครับคือทัชบล็อกครับและก็ไม่พลาดครับเจ้าเก่ง ดูครับคือลูกมันล้นแล้วและทัชบล็อกแล้วครับ ยกขึ้นมาเตะเนี่ยยังติดเกี่ยวน้องแคนนะยังไม่ยอมนะครับ โอ้โหดูครับแต่ลูกนี้เนี่ย 100% แล้วครับเจ้าเก่ง
สุดยอดครับกลายเป็นว่าปีนี้เราจะได้ดูรีแมตช์จากปีที่แล้วครับ
โอ้โห
ครับผม
และก็น่าจะเป็นคู่ที่แฟนๆอยากดูมากเลยครับ
เรามาพร้อมทั้งสองทีมเลยนะครับ
ใช่ครับฟอร์มการเล่นวันนี้ถือว่าสดทั้งคู่ครับ โกมลกอเลียครับเก่งบอล
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคู่พิเศษด้วยนะครับ
ครับผมก่อน
เป็นดับเบิลหญิงนะครับเราก็จะมาเข้าสู่คู่ชิงชนะเลิศนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีมเนียมหอมนะครับ กับทีมหนองบัวอะคาเดมี่ขอนแก่นครับ
ครับส่วนคู่พิเศษคู่หญิงจะเป็นสโมสรตะกร้อราชบุรีนะครับจะเจอกับสโมสรตะกร้อนนทบุรีครับ
ดูกันยาวๆครับวันนี้ครับ คุณผู้ชมอยากดูตะกร้อแบบ3คนนะครับสัปดาห์แรกของเราสนามที่แรกเป็นเซปัตตะกร้อนะครับเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับ
ครับ สำหรับคู่พิเศษนะครับก็จะเป็นกติกาเดียวกันนะครับกับการแข่งขันของคู่ชายนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากจังหวะ B บล็อก เป็นไม่ B บล็อกนะครับ
ครับ
สัปดาห์หน้านี่ก็เป็นตะกร้ออาวุโสนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับสัปดาห์หน้าเป็นเซปักอาวุโสนะครับ
ครับ
รวมถึงเนี่ยเราจะได้ชมนะครับ อดีตเซปักตะกร้อทีมชาติไทยในรุ่นตำนานนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของลูกเตะหักคอไก่นะครับผม
ครับเกรียงไกรบุทาลัยครับ
อาจารย์ปุ๊เกรียงไกรมุทาลัยนะครับ
แล้วก็ อีกหนึ่งคนอีกหลายคนนะต้องบอกกันครับ
ใช่ครับ
ที่ไทย PBS ครับในวันอาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์
ได้ชมกันแน่นอนครับ รวมถึงคู่พิเศษเนี่ยจะมีทางด้านของตะกร้อ ผู้พิการด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
คู่ชิงในปีนี้เนี่ย เป็นยังไงครับ